สวัสดีครับ ทักทายกันตอนสวยๆครับผมเพื่อนๆ เอามายากี้ทักทาย เพื่อนๆนะครับผม
สวัสดีจ้า
ยับไม่เห็นได้ไหมล่ะยับมาสิเออยับเข้ามา มือนี้มาเอาหัวจึงไข่
มื้อนี้สวัสดีจ้ามื้อนี้มาเอาตะว่าตะไคร้ให้ลูกค้าด้วยจ้า
ลูกค้าโทรสั่งสายๆครับสวยๆได้ออกมาเอาครับแม่ยากี้ครับ
จ้าลูกค้า โทร โทรสั่งสายเดี๋ยวได้มาสาย
มาเป็นน้ำกันครับนี่
ค่ะ
แล้วเรียบร้อยยังบรรจุถุงครับผมล้างมัดบรรจุเรียบร้อยแล้ว รอแต่ เดี๋ยวเขาบรรจุถุงแล้วก็นำส่งเลยครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาว จังหวัดสกลนคร บ้านสังแป้นครับบ้านสวนยูฟ่านายยูโรบ้านสังแป้นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร นี่ครับ เอา สินค้าให้ลูกค้าครับผมเมื่อนี้ มื้อเช้าก็ออกมา เอาดอกแค่ครับดอกแค่ก็เอาคอมเมนต์แล้วครับผม ครับ บรรจุถุง นำส่งครับผม นี่คือวิถีชีวิต จริงๆ ของพ่อใหญ่ตะเสียน <laughs> ครับนี่ มาหัวจึงไข่ครับ บรรจุถุงแล้วครับ ครับ นี่ครับ หัวจึงไข่ ให้ลูกค้า ทำความสะอาดล้างน้ำมัดมันจูมัดครับ พี่น้อง นี่คือ สินค้าบ้านสวนยูฟ่านายยูโรครับ มีหน่อยก็ได้กินได้ทานครับมีหลายก็ได้เป็นสินค้านี่คือวิถีชีวิตของเจ้าสกลนคร บ้านเฮาครับ เกษตรพอเพียงครับผมพี่น้องเอ้ย นี่ครับเกษตรพอเพียง หามัดครับ ก็หา โอ้หนัก <laughs> ครับ เป็นสิบมัด ที่ลูกค้าสั่ง ยังอีกสองมัดครับ สองมัดนี่ก็ลูกค้าสั่งให้กันครับแต่คนละเจ้าพี่น้องเดี๋ยวยังบรรจุถุง เดี๋ยวเอาถุงก่อนครับผม นี่ครับ บรรจุใส่ถุง พร้อมส่ง นี่คือสินค้า ครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งครับผมเพื่อนๆ นี่คือวิถีชาวบ้าน ปลูกหลายได้ จำหน่าย <laughs> ปลูกหน่อยได้กินได้ทาน นี่คือ เศรษฐกิจพอเพียง <laughs> พ่อใหญ่เสถียรครับผม ขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆทุกคนครับที่เขามากดไลค์กดแชร์ มาเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกครอบครัว หอดวันที่หนึ่งที่สิบหกก็ให้เฮงๆปังๆครับผม คลิปนี้ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผมพอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องจะมีกำลังใจต่อไปอีก ขอสวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ครับ <laughs> สองมัดสองชุดครับผม